สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะฮะกับตัว Last One ของเรานั่นเองก็คือตัวเนซึโกะนั่นเองนะโดยเนซึโกะมันจะมี2แบบก็คือรางวัล B กับตัว Last One คือรางวัล B เราไม่ได้มา <laughs> เราได้ Last One มาแทนอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะแบบนี้ นี่เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่าง ตัวนี้คือเป็น last one ผมถ้าจำไม่ผิดนะสีมันจะไม่เหมือนกับตัวของรางวัล B นะครับแต่ว่าเราไม่มีรางวัล B มาเทียบให้ดูเพราะฉะนั้นดู last one กันไปก่อนแล้วกัน ในกล่องก็คือจะเป็นพลาสติกใสมาเหมือนกันแบบนี้อันนี้คือเห็นตั้งแต่หน้ากล่องแล้ว <coughs> ส่วนในนี้นะฮะก็คือแยกมาเป็น2ชิ้นก็คือตัวกับฐานมาให้แบบนี้เลย นี่ มาเรามาแกะดูข้างในกัน ตัวฐานนะครับอันนี้จะไม่ได้มีพลาสติกห่อมาให้นะฮะ นี่ ส่วนตัวก็คือจะมีพลาสติกห่อมาเป็น2ชิ้นหน้าหลังนะฮะ นี่ แบบนี้ ตัวนี้นะฮะคือเนซึโกะจะนั่งอยู่บนฐานสีดำอีกทีหนึ่งแบบนี้ ข้างหลังก็จะมีเดือยให้อีกอันหนึ่ง ตัวสีนะฮะผมเนี่ยจะออกเป็นเหมือนชมพูดำอ่ะ ผสมกันอ่ะปลายสีผมก็คือจะเป็นสีส้มนะ ผสมอยู่ตัวกางเกงกับตัวกระโปรงเนี่ยจะมีไล่เฉดสีตรงขอบด้านนี้นะฮะนี่ไล่สีมาหมดเลย ตัวกล้ามเนื้อตัวเนื้อนี่มีตรงเข่าตรงร่อง ตรงมืออีกนิดหน่อยนะฮะตัวรองเท้าก็ออกจะเป็นสีชมพูชมพูให้เหมือนกัน โทนสีมันจะออกไปทางสีชมพูเกือบทั้งชุดเลยอย่างตัวเสื้อก็คือจะมีไฮไลท์ชมพูอยู่ช่วงปลายๆแบบนี้ นะฮะนี่ รายละเอียดหน้าคือจะคาบบ้องอยู่แบบนี้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ชุดก็จะเป็นชมพูออกอ่อนๆแบบนี้นะฮะ ผมไม่ชัวร์เรื่องสีของรางวัล B เพราะฉะนั้นผมก็จะดูตามของ last one ไปก่อนละกัน อันนี้ก็คือประกอบลงไปใช้ง่ายเลยแบบนี้นี่ นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาหมุนให้ดูช้าๆก่อน อันนี้กล่องน่าจะเล็กไปนิดผมเอากล่องนี้มาหมุนให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็คือจะลักษณะอย่างนี้เลยนั่งอยู่บนกล่องประมาณนี้ นะฮะมีฐานรองในฐานอีกทีหนึ่ง นี่ ตัวเนซึโกะความสูงมันจะไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเหมือนเป็นท่านั่งอยู่กับพื้นไปเลยทำให้ดูจะตัวเล็กๆไปนิดหนึ่ง ความสูงนะฮะของเนซึโกะอันนี้มันอยู่ที่9เซนครับ นี่ถึงนี่นี่ปลายผมเนี่ยอยู่ที่9เซน น่าจะเป็นตัวที่เตี้ยที่สุดในเซตของมันแล้วนะฮะแต่อย่างว่าฮะเขานั่งอยู่กับพื้นเหมือนแทบเรียกว่านั่งกับพื้นเลย ก็เลยดูตัวจะสั้นแล้วก็เล็กลงแต่ว่าไซส์เนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เรามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาตัวนี้กันด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับอันนี้ก็ครบเซต ของดาบพิฆาตอสูรกับตัวเซตจับฉลาก A ถึง last one นะฮะ A B C D E F G เลยนะ นี่เราขาด B ไปแค่ตัวเดียวแต่มี last one มาให้แทนแล้วกัน นะฮะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกด Subscribe ให้เราด้วยก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ